ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตนิดเดียวครับเรื่องเร่งด่วนมากเลยครับท่านประธานฮะ เรื่องฮัจญ์นะฮะ นิดเดียวฮะท่านประธานไม่เสียเวลาเยอะฮะ
คือเรามีเรื่องที่จะปรึกษาหารือกันนะครับ
เรื่องนี้เร่งด่วนฮะท่านประธานถ้าไม่แก้ไขเนี่ย ผู้ที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์นี่จะตกค้างที่สนามบินไม่สามารถ ไปทำพิธีฮัจญ์และจะมีผลมากเลยครับท่านประธานฮะผมขออนุญาตนิดเดียวครับท่านประธาน
ผมว่าทำเป็นหนังสือถึงผมจะทำถึงกระทรวงต่างประเทศด่วนดีไหม
เอาอย่างนี้ดีไหมฮะท่านประธานท่านประธานฟังผมสัก
คือพูดที่นี้มันก็แค่นั้นเองครับ ถ้ามีหนังสือมาถึงผม
ผมขออนุญาต ผมขออนุญาตหารือนี้
จะได้ ใช้มาด่วนไปเลยครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมเจะอามิง โตะตาหยงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ สืบเนื่องจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพในขณะนี้นะฮะมีผลกระทบ กับคนที่จะต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์ซึ่งสนามบิน ฮัจญ์ที่เจดดะห์ ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียจะปิดวันที่ 28 นะฮะท่านประธาน ทีนี้คนก็ตกค้างอยู่นะฮะ ค้างหนึ่งสนามบินสุวรรณภูมิที่บอกว่าจะได้ไปเมื่อเช้านี้ก็ยังไม่ได้ไปขณะนี้ท่านประธานฮะ และส่วนหนึ่งก็คือที่สนามบินหาดใหญ่ ผมขอให้ท่านประธานทำหนังสือ ถึงการบินไทยและก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
คือตอนนี้ท่านผู้รักษาสถานการณ์นะกำลังเรียกประชุมบ่าย
ได้โปรด
2 โมง ท่านเริ่มประชุมไปแล้วครับว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงเราก็รอฟังนะครับ เพราะตอนนี้เขากำลังประชุมกันอยู่ที่กองทัพบกครับ ก็เรียนให้ที่ประชุมทราบ นะครับก็ขอ
ครับท่านประธานเรียนที่ประชุมทราบแต่ว่าแนวทางในการแก้ปัญหาของฮัจญ์เนี่ยต้องให้ทันภายในวันที่ 28นะท่านประธาน
คุณ ครับ คือทราบแล้วครับทราบแล้วครับที่ท่านพูดนี่นะฮะเดี๋ยวท่านช่วยเขียน ข้อหารือนะครับ ส่งมายังทางเลขาแล้วผมจะได้ท่านให้ท่านเลขาเนี่ยได้ทำเรื่องส่งด่วนให้วันนี้นะครับทราบแล้วเรื่องนี้ครับ มีหลายท่านได้ปรึกษาหารือเรื่องนี้อยู่แล้วครับ นะครับคุณเจ้ามิง
ไม่ใช่ฮะ วันนี้ยังไม่ได้มีการหารือเรื่องนี้เลยครับท่านประธานเรื่องฮัจญ์เนี่ยนะฮะ เรื่องนี้กำลังจะเดินทางไปถ้าไม่ไปเนี่ยจะมีผลกระทบต่อกัน
มีครับมี ครับก็คนค้างอยู่เยอะครับ
ท่านประธานต้อง
ทราบว่าค้างอยู่เยอะครับ
ที่จริงท่านประธานฟังผมก่อนดีกว่าฮะท่านประธาน
ครับ คุณเชิดชัย ไม่ต้องประท้วงนะครับ
ไม่ผมไม่ได้ประท้วงครับท่านประธานผมขออนุญาตหารือเรื่อง